เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับผมบอกแล้ว
ถูกต้อง
festival และแฟร์เฟอร์ทั้งหลายมันทำให้เราร่าเริง เพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาช่วงเวลาที่เราต้อนรับสู่ความร่าเริงพอดี
อืม
นี่กำลังพูดถึงแฉแฟร์
ค่ะ
นะครับหลายคนเคยไปแล้วเคยติดใจแล้ว ก็รวมสารพัดสิ่งอ่ะแต่ถ้าเด็ดเด็ดโดดเด่นหน่อยก็จะเป็นเรื่องของอาหารอร่อยนะครับความอร่อยจากอาหารเยอะแยะเลย จากบ้านเอไทม์เองก็มีพี่อ้อยมาต้องสองร้านนะปีนี้
แหม่ ไม่ใช่ว่าเปิดร้านสองหนึ่งหนึ่งชื่อสองสองพื้นที่นะคะไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ อันนึงคือ Boost Me Up by DJ พี่อ้อยนะคะ เป็นน้ำปั่นสุขภาพเล็กอันนึงคือคุมาโกะนะครับมีน้อยอร่อยมากของทานเล่นแบบ
อ่าฮะ
ซีฟู้ดสไตล์จากญี่ปุ่น อันนี้ก็พี่อ้อยของเรา
อ่าฮะ
นะครับ มีสยามชาไทยจากเด่นคุณ
ค่ะ
มีครัวจากแอนโทเนีย
โอ้อันเนี้ยน่าสนใจมากเลยอะ
ผมยังไม่รู้ว่าเขาขายอะไร แต่ผมคิดว่าถ้าเขาอยู่ผมก็ไปได้อะ
มีโคราชหรือเปล่ามีโคราชปะ
<laughs> ไม่แน่ใจอ่ะ
รู้สึกวันนั้นจะบอกนี่อ่านแล้วแบบเฮ้ยอยากไปจังเลยอ่ะ
แล้วก็มี Atomic Blondie เคยกินไหมของชาย
อ๋อมีคนบอกว่า
ชายชาติโยดม อร่อยแบบ อร่อยจะเอาหัวโขกอ่ะ
ขนมใช่ไหม
ใช่ อร่อยมากบลอนดี้คือฝาแฝดแต่เป็นแฝดคนละสีกับบราวนี่
กับ บราวนี่
ก็คือทุกอย่างเหมือนบราวนี่เพียงแต่ไม่ใช่ช็อกโกแลต
คือแบบ
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินแต่เห็นละ
ปูไข่เยิ้มกับมิกบรมวุฒิเป็นต้นนะครับมีน้ำหวานซาซ่ามาเปิดหวานเบเกอรี่แล้วก็ข้าวมันไก่ด้วยกระตากนะครับน้ำพริกปุยแสบปากของปุยฝ้าย
อืม อืม
นะครับหนุ่มแซบของหนุ่มอรรถพรนะครับผัดไทยสำเร็จรูปนะฮะแล้วก็ส้มตำแม่น้อยพงงามมาเปิดด้วยนะ
ค่ะ โอ้
Season House ของดีเจโก
ครอบครัวของยังโกนะคะ
ครอบครัวดีเจโกมานะครับลูกชิ้นหมูหันของลุงลงจตุรงค์อะไรเงี้ยนะครับนิวนภัสสรนะครับมีข้าวเกรียบ
ค่ะ
Arise มานะครับแล้วก็มีตุ๊กชนกวนันท์นะครับเอพริฟาร์มกับตุ๊กตุ๊กทุโกมา
ค่ะ
X กันนะฮะมีอู้เยอะอะ เยอะจังเลยอะ
มีคุณหมูบิ๊กแอสด้วย
หมูบิ๊กแอสเป็นข้าวซอยเนื้อชาชู
ค่ะ
ว้ายฟังดูน่ากินจัง
อืมปาล์มอินสติ้งยังมาเลยอะมันกุ้งแม่น้ำทรงเครื่อง
ครับเปรี้ยว AF ก็มานะครับเอาลูกชิ้นปลาระเบิดทอดมานะครับอโยทัศวรรณมา Mom and Me เมนูนะครับน้ำพริกกากหมูน้ำพริกปลาสลิดย่าง
อืม โอ้ย แต่เช้าเลยอ่ะ
ครับผมนี่แค่บางส่วนนะฮะส่วนแบบอาร์ตทอยก็มาสายมูก็มีศิลปินชื่อดังมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมบนเวทีต่างๆนะครับแล้วก็มีคาชาทอยรุ่น
ค่ะ
limited รุ่นมดดำกวัก
ใช่ใช่มันคือเหมือนเราไปกาจะปองใช่ไหมกาจะปองแล้วเราจะได้อะไรแล้วหรือสุ่มแล้วได้อะไรนี่ได้คาชาจ้ะ
อ๋อเหรอข้างในจะมีแกะออกมาเป็นรูปมดดำนั่งพับเพียบไปดังกวักเงี้ยเหรอแต่เป็นมดดำมาเหรอ
คาชาทอยจ้ะ กวัก นั่งกวักค่ะ limited edition ค่ะ
อ๋อเหรออ่ะแต่อันนี้คือสนุกสนุกกันเนาะ
ค่ะ
ครับผมแวะมาได้
แต่ถ้า เรามองว่าเขาเป็น signature สายมูอ่ะ การมีเขาเนี่ยเขาจะพาเราไปมูไง
เขาก็แต่หลังๆเขาก็พูดนะว่าเดี๋ยวนี้เขามูอย่างมีสติ
สติของ
ขึ้น
<laughs> สติของมด
มีสติขึ้น
สติของมดแต่จริงๆมดเป็นเด็กแค่เขาไม่ได้มูไปเรื่อยเขามูอย่างทุ่มเท
ใช่แต่เมื่อก่อนเขาบอกเลยเขาเมื่อก่อนใครบอกให้ทำอะไรก็ทำหมดเวลาจะเข้าไปวัดนี้ให้เดินถอยหลังก็เดินถอยหลัง
อะไร
ให้เอาแบบหัวเข้าไปก่อนก็เอาหัวเข้าไปก่อนใครทำอะไรทำหมดเขาบอกแต่หลังๆฉันทำอย่างมีสติแล้ว
มันเด็กว่าง่าย
เป็นเด็กว่าไง
มันเป็นเด็กว่าง่าย
<laughs> เรื่องหมู่ใครบอกก็เชื่อ
เออเป็นเด็กว่าง่ายถ้าจะทำต้องไปให้สุด อย่าหยุดระหว่างทาง
นะอ่ะ แวะไปที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่ค่ะ
จ้าจนถึงวันอาทิตย์นะฮะตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
ค่ะก็4 วันติดอะเมื่อวานแล้วหนึ่งวันนี้ไปได้ใช้เวลาศุกร์เสาร์อาทิตย์จะได้หาอะไรทานกันในช่วงแบบวันหยุดค่ะ
ใช่ ก็ไปเจอกันนะครับสนุกสนุกกันจ้า
Green Morning Show.